อ่าครับผมอันนี้เป็นเครื่อง Black Blue กระทิงดำครับอ่ารุ่น ห้า แปด เอ็ม ครับชื่อย่อมันคือ ห้าแปด เอ็ม ครับ เดี๋ยวผมจะจัดส่งให้ลูกค้าครับจัดส่งให้คุณอุทัยนะครับคุณอุทัยอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับผม เป็นเครื่อง Black Blue กระทิงดำ ห้าแปด เอ็ม ตัวสีดำครับตัวนี้เนาะอ่า เดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวผมปรับจูนเบื้องต้นไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะปรับจูนอีกรอบนึงให้ฟังเสียงนะนะครับเนาะเออนี่ครับคุณอุทัยครับผมเขียนชื่อเจ้าติดไว้นี่เด้อ <laughs> จะว่าข่อยสกปรกเด้อนี่ครับ ถ้าจะว่ามาเกี่ยวกับใส่น้ำยาล้างออกนะครับนะใส่ผงน้ำยาล้าง แล้วผ่าจุ่มแล้วเสร็จออกครับ ผมใส่ปากกาเป็นเก๊กสีดำเขียนคือว่าอุทัยครับ เดี๋ยวสิว่า เอาตัวนึงคลิปเอาตัวนึงส่งไปให้นะครับผมก็เลยต้องเห็นแบบนี้เนาะอืม มาเดี๋ยวผมนี่ปรับจูนให้ฟังเสียงกันหน่อย เดี๋ยว ถูกหน่อยเนาะ โอเคครับ เอ่ออันอันนี้ผมปรับจูนเป็นเครื่องเป่านะครับ สมมติว่าจะเอาไปใส่บาโซ่นะ สมมติว่าไปใส่บาโซ่ผมแนะนำให้ปรับจูนเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ นะ ถ้าสมมติว่าเครื่องมันเอิดนะครับสมมติว่าเครื่องมันเร่งเหมือนจะวอดๆนิดๆนะครับให้ขยับตัว H นะครับ ขยับตัว H คือตัวนี้ครับหมุนมาด้านซ้ายขยับไปด้านซ้ายเรื่อยๆเด้อครับ ส่วนตัว L ไม่ต้องไปแตะต้องมันครับผมล็อกตำแหน่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วให้เล่นแค่ตัวเดียวคือตัว H คือตัว H ตัว High ฝั่งนี้ครับ ตัวนี้นะครับโอเคเนาะ อ่ะเดี๋ยวกะ เทน้ำมันออกใส่กล่องจัดส่งครับผมอ่าครับผมกะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจัดส่งให้วันนี้นะครับคุณอุทัยนะครับคุณอุทัยนี่ครับ คุณอุทัยนะครับอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับผมอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ น่าจะประมาณสองสามหรือเต็มที่ไม่เกินสี่วันนะครับของน่าจะถึงนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับโอเคไป ลงกล่องครับผม อ่าครับเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งอุปกรณ์ภาพรวมครับนี่อันนี้คือเครื่องเนาะแล้วก็ที่มีของแถมครับ ของแถมก็จะมีไม่กี่อย่างครับของแถมก็ที่มีอย่างไรแกลลอนนี่ครับนี่แกลลอนแกลลอนผสมน้ำมันครับเบนซินและสองทีครับก็ผสมใส่ตัวนี้ครับเนาะ ต่อไปก็จะเป็นโซ่สามทับแปดพีขนาดเล็กครับเป็นโซ่ขนาดเล็กสำหรับใส่บาร์สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วครับตัวนี้ครับเนาะ ต่อไปก็จะเป็นบาร์ครับเป็นบาร์ของแบ็กบูครับเป็นบาร์ขนาดสิบเอ็ดจุดห้านิ้วนะครับพี่น้องบาร์ตัวนี้ครับเป็นบาร์หัวลูกปืนครับไปบาร์ครับเป็นบาร์หัวจักรหัวลูกปืนครับ และต่อไปก็จะเป็นนี่ชุดประแกซ่อมบำรุงครับมีบล็อกขันหัวเทียนขันบาร์และมีไอ้ปากฉลามครับมีหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมมีสองตัวนะครับตัวเล็กและตัวใหญ่ครับมีตะไบอันหนึ่ง อ่าครับเดี๋ยวก็ต่อไปครับต่อไปก็จะเป็นหนังสือคู่มือครับหนังสือคู่มือเป็นอะไรที่คนไม่ค่อยชอบอ่านกันเลยนะครับ เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งด้านในอีกหน่อยก่อนนะครับดึงมาเบิ่ง หนังสือคู่มือนะครับชึบชึบอ่าดึงมาครับด้านในเออมีมาสองเหลี่ยมไหมตัวนี้ โอ้โอเคโอเค <laughs> ตัวนี้อ่านบอกเราพี่น้องมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับด้านใน เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นเลยครับมือตึ๊บครับผม ต่อไปก็จะเป็น ตัวบาร์ครับตัวปากกาบาร์ครับด้านข้าง ก็สิมีประมาณนี้นะครับส่วนกองนี่ครับนี่ไอตัว หนังสือผ่านการตรวจสอบวัดกำลังแรงม้าเขาจะซีนใส่หน้ากล่องมาแบบนี้ครับตัวนี้ครับนะก็ค่อนข้างสีไม่ค่อยมาง่ายปานใดครับโอเคครับพร้อมจะส่งครับผมครับส่งให้วันนี้ครับครับขอบคุณครับ